รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุแบบวินเทจนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ SANYO นะฮะ โมเดล MR-G306 นะครับ วิทยุถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดนะเป็นคลื่นบ้านเรานะครับ เครื่องเป็นไฟบ้านเรานะเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ มีไฟ สองร้อยสิบ โวลต์บ้านเราสายไฟในตัวนะครับ ด้านหลังจะมีช่อง ดี ซี เอ ซี นะฮะ ให้เลื่อนมาที่ เอ ซี นะครับ ดี ซี นี่ใช้ถ่าน ตัวนี้ไม่สามารถใช้ถ่านได้นะครับ รังถ่านมีสนิมนะฮะ อันนี้รีวิวตามจริงนะครับ รังถ่านไม่สวยนะครับ เน้นใช้ไฟนะ ใช้ไฟในตัว เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มาเลื่อนอยู่ด้านหลัง หูฟังเสียบปกตินะครับ เป็นระบบโมโนนะครับ มีช่องเสียบไมค์นะครับ ส่วนนี้สำหรับไมค์สำหรับเข้าอัดที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวอันนี้แต่ผมจะ test เฉพาะเทปกับวิทยุนะฮะ ระบบอัดจะอัด test อัดจากวิทยุลงเทปเท่านั้นนะครับ เป็นหูหิ้วนะครับ เครื่องมีรอยบ้างนะ มีคราบพลาสเตอร์ มีคราบกาวบ้างนะครับ สินค้ามือสองโมดาม่านะครับ เครื่องก็ถือว่าสภาพสวยเป็นวินเทจนะครับ วิทยุรับได้ทุกเครื่องของบ้านเรานะฮะ ด้านขวานี่จะเป็นเทปนะ ด้านซ้ายจะเป็นวิทยุนะครับ
ก็คือผลงานของที่มีอยู่มากมายแล้วก็เป็นที่
นะครับ เอ เอ็ม เอฟเอ็มเลื่อนด้านหลังนะครับ
ชื่นชอบของพวกเรานี่แหละค่ะ
ใช่เสียงร้องฟังที่ไหนรูปที่สี่ปรากฏว่าไทยรูป
อยากฟังเอ เอ็มเลื่อนมาด้านขวานะครับ เอ เอ็ม ก็ หนึ่งพันหกร้อยกิโลเฮิรตซ์นะครับอันนี้
ยี่สิบสี่เป็นรูปที่สิบแปด
เอ เอ็ม นะครับ
ตรงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ กับทางด้านสวพีรพันธ์
ฟัง เอฟเอ็ม
ขอสำ
เลื่อนมาด้านซ้ายนะครับ
บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่มตา
เสียงดีนะฮะ เสียงดีชัดแจ๋วเลย รับคลื่นได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
อ่ะก็ ข่าวอื่นๆนะฮะของไทยลีกตอนนี้เปิดเพลงอยุธยาไปเขามีการ
เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
เปิดตัวเสื้อแข่งกันแล้ว
ใส่ม้วน กดเพย์บวก record นะสำหรับอัดเทปนะฮะอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
เดี๋ยวนี้แต่ละทีมเขาก็มีนี่กันนะเจมส์ มี
มีช่องไมโครโฟนอัดจากช่องไมค์ลงเทปได้นะครับ
story เรื่องราว นะฮะ เมื่อก่อนนี้เปิดตัวเสื้อก็แค่ชูเสื้อโพสอะไรก็ทั่วไป อันนี้ทำเป็นหนงเป็นหนังเป็นอะไร เพราะนั้นนักบอลก็ไม่ใช่ว่าจะสองวง
เลื่อนมาด้านขวาจะเป็นเทป คอซ้ายคอขวาเต็มระบบนะ ตัวนี้เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อย
ก่อนนี้เปิดตัวเสื้อก็แค่
อันนี้ที่อัดจาก
ชูเสื้อโพสอะไรก็ทั่วไป
วิทยุเมื่อกี้นะครับ
อันนี้ทำเป็นหนงเป็นหนังเป็นอะไร เพราะนั้นนักบอลก็ไม่
อ่า เดี๋ยวผมจะ test ระบบไมค์นะฮะ เดี๋ยวทดสอบแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับระบบไมค์นะฮะ อัดจากไมค์ตัวนี้ลงเทปได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เทปคอซ้ายคอขวาเต็มระบบนะครับ เปลี่ยนสายพานใหม่เรียบร้อย คอขวานะครับ คอซ้ายนะฮะ
明知道我不该爱你，偏偏又爱上了你，怪只怪我自己。回忆起当年的情景，只有我和你。啊啊！为何你狠下心把
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ